พรุ่งนี้นายคงรู้สึกดีขึ้น
วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกัน ในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการอะไรจากคุณ นะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ การเจอคลิปนี้ไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ การเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ คนคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ เขา เฝ้ารอคุณ มาเนิ่นนาน คนคนนี้ มีความรักและความจริงใจให้คุณ เขา เฝ้ารอคุณ อยู่ด้วย ความหวัง คุณอาจจะเป็นคนรัก ในวัยวัยรุ่นของเขาอะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเฝ้ารอคุณมานานแล้ว คุณอาจจะเป็นแฟน คนแรกของเขา เขาอยากจะสร้างครอบครัว สิ่งที่คนคนนี้ สิ่งที่คนคนนี้ต้องการจากคุณก็คือ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอะ ยังรอคุณอยู่ เขายังรอคุณอยู่อย่างมีความหวัง เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ เขาเคยคิดว่าอยากจะชวนคุณเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ทุกวันนี้เขามีแต่ความเจ็บปวด และตัวคุณเองอ่ะ คุณก็เจ็บเหมือนกัน เขารู้ดีว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่เขายังเฝ้ารอดูความก้าวหน้าของคุณ เขายังเฝ้ารอ คนคนนี้เขายังเฝ้ารอดูความก้าวหน้าของคุณ เขาเคยอยากจะชวนคุณไปทานอาหารซีฟู้ดหรืออาหารทะเลนะ ทุกวันนี้เวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย เขาก็มีความสุข คุณกับเขาเนี่ยเลิกกันไปอ่ะ ทั้งๆที่ยังรักกันนะ คือเลิกกันไปทั้งๆที่ยังมีความรัก เขาเคยแอบมา เขาเคยแอบมาหาคุณนะ เขาเคยไปหาหมอดู ไปหาพวกร่างทรง เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษา คนคนนี้เอาเรื่องของคุณน่ะไปปรึกษากลับกับพวกหมอดูพวกร่างทรงอะไรเนี่ยแหละ เพื่อที่ว่าเขายังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขายังเชื่อว่ามันยังมีโอกาสที่ว่าจะกลับมาคอนเน็กกันได้ แต่ตอนเนี้ยเหมือนเขาอ่ะก็ค่อนข้างคิดมาก ตัวคุณเองคุณก็เบื่อ คือเขาค่อนข้างจะคิดมากเรื่องคุณนะ ทุกวันเนี้ยเขามีความรู้สึกขาดทุน รู้สึกซึมเศร้า เขาก็เอาเรื่องของคุณอะไปปรึกษาพวกหมอดูพวกร่างทรงอะ เขาก็ยังคิดอยู่อะว่าจะทำยังไงให้คุณกลับมา กลับมาในที่เนี้ยอาจจะหมายถึงว่า อ่า กลับมาคืนดีกันหรืออาจจะหมายถึงการเจรจาเกี่ยวกับการแต่งงานก็ได้นะ อาจจะมีการแต่งงานการเจรจาอะไรสักอย่างอะ กองเนี้ยอาจจะเป็นรักต่างชาติก็ได้นะ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับรักต่าง รักทางไกลกับคนที่เป็นคนต่างชาติ ทุกวันเนี้ยเหมือนเขาก็เป็นเสือที่แอบดูคุณอยู่อะ เหมือนเขาก็ดูคุณอยู่ ทุกวันเนี้ยเขาก็ดูดูคุณอยู่ เขาก็เอาเรื่องของคุณเนี่ย เขาก็ได้เอาเรื่องของตัวคุณน่ะไปปรึกษากับเพื่อนกับฝูงนะว่า เออเนี่ยฉัน ฉันจะทำยังไงดี เนี่ยเขาก็ปรึกษากับเพื่อนเขานะ แล้วเขาก็แบบเหมือนอยากจะคืนดีกับคุณน่ะ เขาอาจจะโทรมาหาคุณนะ เนี่ย อาจจะโทรมาหาคุณน่ะ เหมือนเขาอาจจะชวนคุณไปดูพวกคาบาเร่หรือชวนคุณไปดู อาจจะโทรมาหาแล้วก็ชวนคุณไปเที่ยวอ่ะ เออ อาจจะแบบเหมือนชวนคุณไปเที่ยวไปดูอะไรสักอย่าง อันเนี้ยเหมือนกับเป็นรักทางไกลนะ เนี่ยเป็นรักทางไกล เหมือนเขามีข้อความอยากจะส่งถึงคุณนะ แต่เขาก็ ยังมีแบบ เหมือนเขามีความรักให้คุณนะ แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่แบบ ปากไม่ตรงกับใจอะ เหมือนลักษณะภายนอกน่ะ เหมือนเขาดูแบบ ดูเขานิ่งๆเฉยๆนะ ภายนอกอะดูเขาจะนิ่งๆเฉยๆอะ แต่ว่าภายในเนี่ยเหมือนเขาก็แอบ อันนี้มันเป็นไพ่โจรไง เหมือนเขาแบบจะแอบแอบ แอบแอบสืบเรื่องคุณหรือแบบแอบแอบ แอบแอบสืบเรื่องของคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างหรือ ทำอะไรอยู่ เรามาดูสรุปนะคะ บทสรุปก็คือถ้าทะเลาะกันนะ ก็จะได้คืนดีกัน ถ้าทะเลาะกันเนี่ยก็จะได้คืนดีกัน เหมือนตัวเขาเนี่ยอาจจะชวนคุณเนี่ย มันจะเกี่ยวกับพวกอาหารทะเลนะ เออ แล้วก็อาจจะคุยกับคุณน่ะเกี่ยวกับเรื่อง อาจจะปรึกษาคุณเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ อาจจะมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอนาคต อาจจะชวนไป ไป ไปไหว้พญานาค อาจจะชวนคุณน่ะ ปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างบ้าน การสร้างอนาคต การเจรจาเรื่องการแต่งงาน แล้วก็เกี่ยวกับการทำธุรกิจ อันเนี้ยเหมือนขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนอนาคตน่ะ หรือคุยเรื่องการแต่งงานก็ได้ เหมือนตอนเนี้ยเขากำลังคิดเรื่องการทำงานเก็บเงินอยู่ เหมือนคนคนเนี้ยเขาคิดเรื่องการทำงานเก็บเงินนะ เขาก็หาเงินได้สองทาง เขาคิดเรื่องหาเงินอยู่ แต่ว่า The Sun กับ ไพ่ The World เนี่ยมันเหมือนจะเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเนี่ยความสุขมาพร้อมความสำเร็จ รักต่างชาติ อันนี้สองไม้ก็คืออาจจะแบบ การการเรียนต่อในอนาคตเหมือนเขากำลังคิดเรื่องการเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้นะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง การเรียนการศึกษาอะไรสักอย่างอะ เหมือนเขาต้องการอะ อันเนี้ยเหมือนแบบเป็น เป็นคนที่เป็นคุณครูอะ ที่ว่ามีไม้เรียวด้วย เหมือนกับว่าแบบ เหมือนเขาอาจจะชวนคุณไปกินข้าวอะ แล้วก็ปรึกษาคุณน่ะเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้าน การหาเงิน การทำธุรกิจ ปรึกษาเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกี่ยวกับเนี่ยการคืนดีมิตรภาพอะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาอาจจะโทรคุณ โทรมาหาคุณน่ะ มาชวนไปกิน โทรมาชวนไปกินข้าวเนี่ยแหละ โทรมาชวนไปกินข้าวอะ เออ ก็จะได้คืนดีกันนะคะ เนี่ยเหมือนเขาจะโทรมา ก็โทรมาชวนไปกินข้าวอะ แล้วก็ปรึกษาเรื่องหาเงิน ว่าจะทำยังไงให้ได้เงินเพิ่ม แล้วก็คุยเรื่องความสำเร็จ คุยว่าเนี่ยเขาอะเป็นคนเก่งนะ เนี่ยเขามีชื่อเสียง เขาประสบความสำเร็จยังไงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็จะคุยกับคุณเรื่องความสำเร็จของเขาอะ แล้วเขาก็อาจจะอยากได้คำแนะนำ อยากได้ อยากได้คำแนะนำ แล้วเขาก็อยากได้เหมือนอยากได้กำลังใจจากคุณนะ อาจจะชวนคุณไปวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอาจจะแบบชวนไปปิกนิก ไปเที่ยวชมธรรมชาติก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะแบบชวนไปเที่ยวชมธรรมชาติ นี่ก็อาจจะแบบชวนไปกินเหล้าไปกินเบียร์หรืออะไรก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ